สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงอาการเมาส์หายนะครับผม เฮ้ย อยู่ดีเมาส์มันก็หายไปเลยหาไม่เจอนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเหมือนกัน แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาที่ผมใช้ประจำนะครับผม อ่ะ เนื่องจากเมาส์หายเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องใช้คีย์บอร์ดในการแก้ปัญหานะครับผม อ่ะ เรามาดูวิธีเริ่มต้นกันเลยครับ เมาส์หาย อ่ะ เราก็กด Windows นะครับ Windows แล้วก็กด R นะครับ เมื่อนี้ขึ้นมา Run นะอ่ะเราก็กด Enter เนี่ย Enter กดให้ดูเลย Enter แล้วก็ตรงนี้เนี่ย อ่ะ เราต้องพิมพ์ D E V M G M T dot M S C cat นะครับผม แล้วกด Enter เลยเห็นว่าปุ๊บ อันนี้ก็จะออกมาเนาะ แต่ว่าเราไม่มีเมาส์อะฮะ เรากดลงก็ไม่ได้เนี่ย เรากดลงนี้มันก็มันก็ไม่ มันก็ไม่ลงมา เราก็ต้องกดแท็บนะครับผม กดแท็บตรงนี้ เนี่ย กด ฟุ๊บ อ่า มันขึ้นมาละ มันขึ้นมาละ แล้วเราก็กดลงแล้วครับผม กดลงให้ไปถึง Mice and Other Pointing Device นะครับผมก็กดลง ลง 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 แล้วเราก็แล้วเราก็กดขวานะครับผม เพื่อให้มันแยกออกมา ขวา นี่กดขวาตรงนี้นะ เนี่ย ขวาเนี่ย แล้วก็กดลงครับ แล้วก็กด enter อีก ฟึบ อ่า แล้วต้องกด driver ต่อนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถกดขวาให้มันไปได้ ให้เรากดแท็บนะครับผม กดแท็บ เนี่ยแท็บ แล้วจากกดแท็บเนี่ยให้สี่เหลี่ยมอ่ะ มันขึ้นที่ตรง general นะครับผม อันนี้คือกดแท็บนะ ฟึบ ฟึบ เห็นไหม มันขึ้นตรง general ละ คราวนี้ให้เรากดขวานะครับผม ขวาเป็น driver มาที่ driver แต่เรากดลงไปไม่ได้นะ เราจะเลือก disable device นะครับผม ให้เรากดแท็บนะครับ กดแท็บ แท็บ แท็บ แล้วก็คราวนี้ครับผม กด enter ไปเลยนะครับผม เมื่อกด enter แล้วก็ตอบลงไปอีก คราวนี้นะครับผม เมาส์คุณก็จะกลับมาละ แต่ถ้าหากกดแล้วอ่ะ มันไม่กลับมาล่ะ ไม่เป็นไร เราก็กดลงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ กดแท็บ แล้วก็ enter ตรง uninstall แทนนะครับผม แค่นี้นะครับผม เมาส์ของคุณก็จะกลับขึ้นมาละ และนี่คือสองวิธีนะครับผม ที่ผมอ่ะใช้ในการเวลาเมาส์หายอะไรอ่ะ ผมก็กดตรงนี้แหละ ถ้ากดตรงนี้ไม่หาย ผมก็กดตรงนี้ต่อ ครับ แล้วเมาส์ของคุณก็จะกลับมา แต่ถ้าหากทำแล้วมันไม่กลับมาจริงๆ ผมขอโทษด้วยนะครับผม ผมไม่ทราบวิธีอื่นแล้ว ก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอร้องให้ไปดูคลิปของคนอื่นนะครับ เพราะว่าผมใช้แค่สองวิธีนี้แหละ และทำให้เมาส์กลับมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ